สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ มื้อนี้กะสาวอังคารกะพาพี่พาน้องมาเลาะขึ้นภูหาเก็บเห็ดคือเก่าหั่นล่ะค่ะ ก็บ่รู้ว่ามื้อนี้สิมีเห็ดบ่เนาะค่ะ เพราะว่าคนมาไต่เห็ดกะหลายค่ะ มาหลายคนอยู่ค่ะ แต่ว่าสาวอังคารเนี่ยมาตอนเช้าค่ะ ค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นไปติดตามกับสาวอังคารค่ะ ว่าสาวอังคารสิได้เห็ดบ่ค่ะมื้อนี้ค่ะ ได้เห็ดหยังแน่เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะ ไปกันเลยจ้า สาวอังคารได้มาพ้อดอกแรกแหกหมานของสาวอังคารละค่ะ จุ่มเห็ดกอแดงค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดค่ะ นู่นค่ะ เบิ่งดูเห็ดอีหยังค่ะ อ๋อ เห็ดกอเหลืองใหญ่ค่ะ ค่ะ กอแดงจ้า เนี่ยค่ะ ตูมเห็ดกอแดงอีกแล้วจ้า เบิ่งดูค่ะ นอนแอ่งแม่งเลยค่ะ ถืกฝนเนาะค่ะ คนมาเก็บเห็ดหลายค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ก็บ่รู้ว่าสาวอังคารจะได้เห็ดบ่เนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ คนก็มาหลายคนอยู่ค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นไปติดตามกันเนาะว่าจะได้เก็บเห็ดบ่จ้ะมื้อนี้จ้ะ ไปค่ะ เบิ่งนำสาวอังคารกันเลยเนาะ เป็นป่าค่ะ เบิ่งบรรยากาศไปเนาะ กอเหลืองน้อยค่ะ เห็ดน้ำหมากจ้ะ เฮ้ย พ่อแม่พี่น้อง เบิ่ง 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 กอแดง สองดอกค่ะ เพีย ดอกหนึ่ง ดอกนี้ก่อนเนาะ โอ้ย โอ้โห อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ อันกิ้งกือแท้ดิเนาะ อื้อหือ กิ้งกือแท้ จะได้ได้เนาะ จ้า อีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดขาวดินจ้า นี่ค่ะ
มันเลยคุยเลย
เห็ดหาดจ้ะ เห็ดนาแลค่ะ ดอกเดียวขอหลอดอีกแล้วจ้ะ เห็ดบ่ค่อยเป็นหมู่เด้อค่ะ ปีนี้ค่ะ เห็ดบ่ค่อยออกค่ะ ออกบ่ดี เห็ดถ่านค่ะ ดอกงามจ้ะ เห็ดหาดสองดอกงามๆ จ้า นี่ค่ะ หนึ่งดอก นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ พักอยู่ค่ะ คนก็มาเก็บเห็ดหลายอยู่เด้อค่ะมื้อนี้ค่ะ สาวอังคารก็ได้นั่งพักแล้วค่ะ เป็นเวลา 7 โมงกว่าๆ นี่แหละค่ะ ให้บรรยากาศเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งจ้ะ ถือกระตาจ้ะ กอแดงจ้า จุ่มหนึ่งจ้ะ อ้ายว่าของเพิ่นดูล่ะ ป๊าด เห็ดเพิ่นมีแต่เห็ดกอแดงจ้ะ
เอาแต่กอแดง
ดูนะคะ โอ้ย สะออนเนาะค่ะ สาวอังคารสิได้จังซี่บ่น้อมื้อนี้จ้ะ
เออ มีแต่ได้แต่เห็ด
เห็ดกอเหลืองน้อยค่ะ จุ่มเห็ดกอจ้า เห็ดมันปูจ้า ดอกเดียวงามๆ ดูค่ะ กอจ้า เห็ดกอแดงจ้า ได้อยู่ค่ะ งามอยู่ เห็ดกอแดงอีกแล้วค่ะ ค่ะ นะคะ มื้อนี้ก็ได้เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ เห็ดที่สาวอังคารได้มื้อนี้ค่ะ ก็จะเป็นมีเห็ดกอแดง เห็ดเผิ้ง เห็ด กอเหลืองใหญ่ กอเหลืองน้อย เห็ดน้ำหมาก เห็ดถ่าน แล้วก็เห็ดขาวดินค่ะ เห็ดข่านิดหน่อยค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็หมานอยู่ค่ะ คนก็หลายหลายค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ค่ะ คนหลายแฮงค่ะ เพราะว่าฝนตก คนก็อาจจะบ่ได้กรีดยางเนาะค่ะ ก็เลยขึ้นภูกันมาหาเห็ดค่ะ มื้อนี้ก็ย่างอวยอ้อมไกลคือเก่าล่ะค่ะ ก็ถือว่าหมานอยู่ค่ะ เพราะว่าคนก็หลายเนาะ ก็ได้เกือบเต็มตาอยู่ค่ะ ค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารเด้อค่ะ เพื่อว่าพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะ ค่ะ สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันหมดสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ